ติดตามรับชม กอเกรียงไกรกรุ๊ปครับ นี่คือตาลบอนไซครับ ตาลตะโนดนี่ เวลา2 ปีที่เพาะชำอยู่ครับ มาใส่กระถางสวยงาม นะครับ นี่คือตาลบอนไซ เพาะไว้เยอะครับ เป็นพันๆต้น ท่านใดสนใจตาลที่เพาะกับเองกับมือนี่ครับนี่ เวลา2 ปีนี่ครับ ตาลบอนไซครับตาลบอนไซ ที่ท่านจะไปปลูกในที่ ของท่านก็เชิญได้เลยครับ เยอะแยะไปหมดครับ นี่คือตาลที่เพาะไว้นี่ช่วงหน้าฝน นี่อายุ2 ปีแล้วครับเพาะได้2 ปีแล้ว ท่านใดที่สนใจตาลบอนไซเชิญครับ มี หลายรูปแบบ นี่คือว่างๆช่วงเศรษฐกิจพอ แย่ๆก็มาทำหันมาทำ พวก ต้นไม้เสริม นี่ครับผมเพาะชำไว้ประมาณ 6,000 ต้นครับ นี่อายุ2 ปีแล้วครับเนี่ย ตาลบอนไซ ท่านเห็นแล้วท่านจะ <laughs> ท่านที่ชื่นชอบท่านที่มีใจรัก มาส่งทางเดียวกันมาเชิญครับติดต่อ 089-009-4399 ครับ ก็เกรียงไกรกรุ๊ป รักคนรักธรรมชาติรักป่ารัก มาต้นไม้ครับเชิญครับท่านใดที่ ชื่นชอบ มีเยอะครับต้นไม้ นี่คือตาลบอนไซ ครับเยอะแยะไปหมด ทำไว้เยอะครับทำไว้เยอะ นี่ครับ ท่านใดที่สนใจ ตาลบอนไซนี่ครับเอาไปปลูก ในที่ท่านได้เลย ไม่มีตายตอนนี้ครับผมเอาไปชำไว้นี่อายุ2 ปีครับ เต็มไปหมดครับตาลบอนไซ นี่ ท่านใดที่ชื่นชอบครับสนใจโทรสั่งส่งได้ ทั่วประเทศครับส่งเคอรี่ทุกจังหวัด ไปได้หมด นะครับเอาไปเพาะปลูกหรือว่าท่านจะชอบไป เพาะในกระถางก็เชิญเลยครับ สุดยอดครับของตาลอายุ1 ถึง 400 ปีนี่หาไม่มีแล้วครับ นี่คือ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพาะชำต้นตาล อายุ2 ปีกว่าแล้วครับนี่ ท่านที่ชื่นชอบครับอย่าลืมครับ ก็เกรียงไกรกรุ๊ป คนรักสวยรักธรรมชาติรักป่าไม้รักต้นไม้นี่เพาะเองกับมือ นี่เวลาว่าง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้ครับสนใจเดินครับมีทั้ง ตาลบอนไซมะพร้าวบอนไซแล้วก็ บัว บวกป่านะครับบัวบวกป่านี่ก็เป็น ไม้ที่ท่านกำลังฮิตกำลัง ทำบอนไซตั้งโต๊ะทำงานนะครับ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ